กระแสข่าวที่แพร่สะพัดอย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์ เกี่ยวกับสถานการณ์ตึงเครียดตามแนวชายแดนไทย-กัมพูชา ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนทางความรู้สึกให้กับสังคมไทยอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะเมื่อมีการพาดหัวข่าวในลักษณะเร้าอารมณ์ ใช้ถ้อยคำรุนแรง และอ้างอิงถึงผู้นำระดับประเทศ อาวุธหนัก และการปฏิบัติการทางทหารขนาดใหญ่ เรื่องราวลักษณะนี้ไม่เพียงกระทบต่อความรู้สึกด้านความมั่นคงของประชาชนเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงบทบาทของสื่อ ข่าวลือ และสงครามข้อมูลข่าวสารในยุคปัจจุบันอย่างชัดเจน ในห้วงเวลาที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเผชิญกับความท้าทายหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจโลก ความมั่นคงด้านพลังงาน หรือการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์ ข่าวที่เกี่ยวข้องกับการใช้กำลังทหารย่อมถูกจับตามองเป็นพิเศษ ชื่อของฮุนเซน ในฐานะผู้นำที่มีบทบาทยาวนานในกัมพูชา มักถูกนำมาเชื่อมโยงกับประเด็นอ่อนไหวเสมอ ขณะเดียวกัน ฝั่งไทยก็มีสถาบันกองทัพที่ประชาชนให้ความสนใจ และคาดหวังว่าจะทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของประเทศอย่างเด็ดขาด เมื่อสององค์ประกอบนี้ถูกนำมาผสมกับภาพของอาวุธอย่าง BM-21 หรือเครื่องบินขับไล่ F-16 เรื่องราวจึงยิ่งทวีความตื่นเต้น และกระตุ้นอารมณ์ของผู้เสพข่าว อย่างไรก็ตาม หากมองลึกลงไปจะพบว่า ข่าวในลักษณะนี้จำนวนมาก ไม่ได้ตั้งอยู่บนข้อเท็จจริงที่ผ่านการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่เป็นการผสมผสานระหว่างข้อมูลบางส่วน การคาดเดา และการตีความที่ขยายความจนเกินจริง เป้าหมายอาจไม่ใช่เพียงการรายงานข่าว แต่รวมถึงการเรียกยอดการรับชม การสร้างกระแส หรือแม้แต่การชี้นำความคิดของสาธารณชน ในยุคโซเชียลมีเดีย ข่าวสามารถแพร่กระจายได้ภายในไม่กี่นาที และผู้รับสารจำนวนมากอาจยังไม่ทันได้ตรวจสอบแหล่งที่มา ความถูกต้อง หรือบริบทที่แท้จริง ประเด็นเรื่องงบประมาณทางทหารที่ถูกอ้างถึง เช่นตัวเลขหลายพันล้านบาท มักถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง หรือความได้เปรียบ แต่ในความเป็นจริง งบประมาณด้านความมั่นคงเป็นเรื่องซับซ้อน มีขั้นตอนการจัดสรร การอนุมัติ และการใช้งานที่ต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบหลายระดับ การนำตัวเลขเหล่านี้มาเชื่อมโยงกับการปฏิบัติการทางทหารในทันที อาจทำให้สังคมเข้าใจผิดเกี่ยวกับกระบวนการตัดสินใจของรัฐและกองทัพ เมื่อกล่าวถึงอาวุธอย่าง BM-21 หรือเครื่องบิน F-16 ที่เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจทางอากาศ ภาพที่ปรากฏในจินตนาการของผู้คนมักเป็นฉากการสู้รบขนาดใหญ่ ความเสียหายและการสูญเสีย แต่ในโลกความเป็นจริง การใช้กำลังทหารมีผลกระทบทางการเมือง การทูต และมนุษยธรรมตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ประเทศในอาเซียนต่างตระหนักดีว่า ความขัดแย้งด้วยอาวุธจะสร้างความเสียหายมากกว่าประโยชน์ และมักพยายามใช้กลไกทางการทูต การเจรจา และความร่วมมือเป็นทางออกหลัก ข่าวที่อ้างถึงการยิงถล่มวัดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ยิ่งเป็นประเด็นที่อ่อนไหวในสังคมไทย เนื่องจากศาสนาและวัฒนธรรมมีความผูกพันกับชีวิตประจำวันของผู้คนอย่างลึกซึ้ง การนำภาพของความเสียหายต่อวัดมาใช้ในข่าว ย่อมกระตุ้นอารมณ์โกรธ ความรู้สึกถูกคุกคาม และความต้องการให้มีการตอบโต้ แต่ในขณะเดียวกันก็เสี่ยงต่อการสร้างความเกลียดชังระหว่างประชาชนของสองประเทศ ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์ในระยะยาว บทบาทของกองทัพบกไทยที่ถูกอ้างถึงว่ายึดพื้นที่แล้วไม่คืน เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการใช้ถ้อยคำที่หนักแน่น เพื่อสร้างภาพของความเด็ดขาดและชัยชนะ แม้ในความเป็นจริง การจัดการพื้นที่ชายแดนมักเกี่ยวข้องกับข้อตกลงระหว่างประเทศ แผนที่ เส้นเขตแดน และกลไกทวิภาคี การสื่อสารอย่างเป็นทางการจากหน่วยงานรัฐจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อป้องกันความเข้าใจผิด และการบานปลายของสถานการณ์ สิ่งที่น่าสนใจคือ ปฏิกิริยาของสังคมต่อข่าวลักษณะนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความกังวล ความรักชาติ และความไม่ไว้วางใจในข้อมูลบางประเภทในเวลาเดียวกัน บางส่วนรู้สึกภาคภูมิใจและเชื่อมั่นในศักยภาพของประเทศ ขณะที่อีกส่วนตั้งคำถามถึงความจริง ความเป็นไปได้ และเจตนาของผู้เผยแพร่ข่าว การถกเถียงในโลกออนไลน์จึงกลายเป็นสนามอีกแห่งหนึ่งของความขัดแย้งทางความคิด ในมุมของการสื่อสารใหม่ ข่าวสารไม่ได้เพียงเป็นการรายงานเหตุการณ์ แต่เป็นเครื่องมือที่สามารถสร้างหรือทำลายความรู้สึกของสังคมได้ การใช้คำว่าช็อค ถล่ม หรือฐานแตก ล้วนเป็นเทคนิคทางภาษาเพื่อดึงดูดความสนใจ แต่ก็อาจลดทอนความซับซ้อนของสถานการณ์จริง ให้เหลือเพียงภาพขาวดำของผู้แพ้และผู้ชนะ ซึ่งไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงที่เต็มไปด้วยรายละเอียดและปัจจัยแวดล้อมมากมาย หากมองในระยะยาว ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชา มีทั้งช่วงเวลาของความร่วมมือและความตึงเครียด ทั้งสองประเทศมีประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และเศรษฐกิจที่เชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง ประชาชนเดินทางไปมาหาสู่ ค้าขายและทำงานร่วมกัน ข่าวที่สร้างความแตกแยกจึงควรถูกพิจารณาอย่างรอบคอบ เพราะอาจส่งผลต่อชีวิตของคนธรรมดาที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเมือง หรือการทหารเลยทีเดียว ในบริบทนี้ การรู้เท่าทันสื่อจึงเป็นทักษะที่สำคัญยิ่ง ประชาชนควรตั้งคำถาม ตรวจสอบแหล่งที่มา และพิจารณาข้อมูลจากหลายมุมมองก่อนจะเชื่อหรือแชร์ต่อ การรอคอยคำชี้แจงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หรือการติดตามข่าวจากสื่อที่มีความน่าเชื่อถือ สามารถช่วยลดความตื่นตระหนก และความเข้าใจผิดได้ ท้ายที่สุด เรื่องราวที่ถูกเล่าด้วยถ้อยคำรุนแรงและภาพของสงคราม อาจสะท้อนความกลัวและความไม่แน่นอนในยุคปัจจุบันมากกว่าสถานการณ์จริง การสร้างสันติภาพ ความเข้าใจ และความร่วมมือยังคงเป็นทางเลือกที่ยั่งยืนที่สุดสำหรับภูมิภาค การรับรู้ข่าวสารอย่างมีสติและมีวิจารณญาณจริง ๆ จึงไม่เพียงปกป้องเราจากข้อมูลที่คลาดเคลื่อนเท่านั้น แต่ยังช่วยรักษาบรรยากาศของความสงบ และความเป็นเพื่อนบ้านที่ดีระหว่างประเทศอีกด้วย